ครับผมกราบสวัสดีครับสวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็ FC ที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้อง คลิปนี้พอครับทิศบาจันทร์บนอีกเช่นเคยครับพี่น้องพาพี่พาน้องมา เบิ่ง FC นะครับขอมาลองรถกับทิศบาจันทร์บนครับ ตัวนี้ มาเปรียบเทียบว่าอยากลองครับ แทรกเตอร์จอห์นเดียร์ 5050D ครับ ตัวนี้ นะครับ โอ้ยฝุ่นไงงองกุบทีบพี่น้อง ฝุ่นนี่ไงงองกุบทีบเลยครับ ภาพอยากจะสั้นแน่จักหน่อยนะครับพี่น้องพอดีว่าได้ถือไม้กันสั้นมานะครับ ลืมนะครับ ลืมไว้ในรถพุ่นนะครับ เอาพี่น้องมื้อนี้ดันเบิ่งนะครับดินไงงองกุบทีบเลยพี่น้อง FC ทางอำเภอวารินชำราบครับจังหวัดอุบลครับมาลองเบิ่งกำลังของจอห์นเดียร์ 5050D ครับพี่น้อง อันนี้แนะนำข้าวเดียวครับขึ้นครับเลยพี่น้องบ่ต้องมาอิหยังมากมายแล้ววะ นะครับลุยมันนะ <laughs> เพิ่นนะ เอ้ย คันเร่งบ่ต้องเตะแห้งพี่น้อง ประมาณนี้เลยครับ นี่ อันนี้จริงมันเขามาเบิง40นะครับพี่น้องแต่ว่าพอดีรถแทรกเตอร์40จัดส่งไปเมื่อเช้านี่นะครับ จัดส่งไป แล้วก็รถก็กำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้อง ตัวทดสอบของที่บาเจครับในส่วนของผานก็จะเป็นผานของผาน6 CMT พี่น้อง ใบมีดของที่เฟิร์สครับ ตัวนี้ ใส่กับแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ 5050D เทอร์โบครับพี่น้องเครื่องยนต์ 2.9 ลิตรครับตัวนี้ ขนาดราคาของตัวรถอยู่ 672,000 ครับ แต่ว่าขั้นรวมอุปกรณ์3อย่างนั้นตก840,000ครับพี่น้องนะครับ ของแถมจัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องแถมจนยางแตกหมดแล้วครับเวลาไปส่งรถ จัดรถพ่อ เอ้ยแก้วคัก นี่ผานหกเลยครับพี่น้อง ดินไทยก็จะประมาณนี้แหละครับ ดินสีแกนๆหน่อยครับพี่น้อง นะครับ นี่ FC เทศบาลจันทบุรีครับบ่ฮอดเทศบาลจันทบุรี แม่นที่บ้านจันเดียวบนบ่ว่าซั่นแม่นครับผมก็เลยว่า ไปลองรถกันเฮาเพิ่นว่า เบ้ย FC ครับวันนั้นครับพี่น้องเพิ่นนะครับ มานำกัน นะครับ บอกเรายกหางขึ้นบ่สุดครับพี่น้อง พอยกหางขึ้นอีกพ่อ ยกหางขึ้นอีกนิดหน่อยครับ สีร่มๆเนี่ยจังหน่อยครับพี่น้องวันนี้บรรยากาศนะครับช่วงเช้าเย็นๆนะครับบรรยากาศลมพัดโบ้ยอย่างเย็นเลยพี่น้องนะครับ สำหรับพี่น้อง FC ที่เบิ่งคลิปของทิศวาเจนบนอยู่นะครับในบ้านในซองก็นะครับดูแลสุขภาพนำเด้อพี่น้องนะครับ บรรยากาศเป็นช่วงหน้าหนาวครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับดูแลสุขภาพกันน้ำครับ ประมาณนั้นขั้นใดดัน สังกะสีจนขาดเครื่อง โอ้นะ ไงง่องกุ๊บทีบรถพี่น้องจัดหนักจัดเต็มครับ คันล่องแบบนี้ฟรีได้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากเข้ามาล่องรถก็เข้ามาได้เลยครับผม36แรงนะครับหรือว่าจะเป็น5050D นะครับรุ่นยอดนิยมพอนา พอนา ขนาดดินแกนๆได้พี่น้อง นะครับ นี่ขนาดดินแกนๆเด้พี่น้องคลิปนี้เบิ่งกันยาวๆครับเบิ่งกันโดนๆพี่น้อง สำหรับโปรโมชั่นเนาะพี่น้องเนาะดาวนะครับเริ่มต้นอยู่เศร้านะครับ 20% นะครับ ดาว 35% บ่ต้องใส่คนค้ำเลยพี่น้องดาว 50% นี่ฟรีดอกเบี้ยให้2ปีครับ2ปีแรก ระยะเวลาผ่อนชำระอยู่5ปีครับผม ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเด้อครับเด้อ คลิปต่อไปจะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำครับ
ตัวนี้จักเท่าไรครับนี่
ตัวใดครับ
นี่จออยู่นี่
36แรงครับพ่อ
อันน่าจักบาทเลยครับนี่
ละหาราคาบ่อันนี้มันเป็นรถทดสอบ
เออ
เงี้ย รถทดสอบผมเนี่ย
เอาถ้าขายนะอยู่ประมาณเท่าไหร่ราคามันอยู่นี่
รถจอดสอบเจ้าก็
เปิดขายเบิ่ง
ประมาณ3กว่าครับ
300,000 กว่า
ประมาณนั้น รถมันทำงานหน่อยชั่วโมงทำงานบ่ทันเอาหอดทอด มาถึง 2
เป็นรถทดสอบ
รถมันหลายปีอยู่แต่ว่าชั่วโมงทำงานมันหน่อยมันเป็นรถทดสอบรถไถรถเอาไปสาธิตซื่อๆสินะครับ
คุณนี่แล้วเขาจะแล่นน้ำไห้น้ำหน้าพวกนี้ไปปั่น
พอดีครับรุ่นนี้พอดีปันพอดีใส่งานในไฮในนาเฮา
ครอบครัวนะ
ครับ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำบายดีอยู่ดีมีแห้งครับสุขภาพแข็งแรง นะครับร่ำรวยสุขสุขคนครับพี่น้อง FC ลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับจิตบาสจันยบลกราบสวัสดีครับ